งานนี้คงสุดจะทนจริงๆะนะครับเพราะว่าป้ายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้นเนี่ยนะครับมันเป็นป้ายที่ติดอยู่ยังบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับตามรายงานบอกว่าเป็นของอดีตสวรครับเป็นของอดีตสวแล้วข้อความนั้นมันบรรยายความรู้สึกออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับคุณผู้ชมครับอย่างเป็นการติดข้อความหนุนรัฐหนุนรัฐบาลเสียงข้างมากเขาบอกว่าหนุนรัฐบาลเสียงข้างมากไว้อะไรคณะบุคคลอ,องค์กรอิสระที่ไม่เคารพเสียงฉันทามติ ของประชาชนนะครับทีนี้ป้ายข้อความที่มันขึ้นอยู่นั้นเนี่ยมีทั้งหมด3ข้อความทน10เดือนดีกว่าช้ำใจ10เปีอย่าให้ใครสื่อทอดอํานาจประเดี๋ยการจับมือกันให้แน่นอย่าให้พรรคทีแพ้การเลือกตั้งรวมหัวกันขับไล่ฝ่ายประชาธิปไตยไปเป็นฝ่ายค้านร,รัฐธรรมนูญปี60ฉบับอัปยศทําให้สว250คนมาตัดสินแทน27ล้านเสียงโอ้โหบรรยายความรู้สึกเต็มคาราเบลเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ ทางยังไม่พอนะักข่าวก็ไปตรวจสอบนะฮะพบว่าบริษัทเอกชนดังกล่าวเนี่ยเป็นของอดีตสวคนหนึ่งนะอยู่ในพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ส่วนป้ายข้อความเนี่ยแทบไม่ต้องบรรยายเลยนะครับเพราะว่ามันชัดเจนเต็มคาราเบลเสนอเกินนะครับจากการตรวจสอบพบว,ว่ามีการเอาป้ายเนี่ยมาติดไว้ตั้งแต่วันที่25คกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยได้รับความสนใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ขับรถสัญจรผ่านไปมาแล้วก็ถ่ายภาพเอามาสื่อสารนําเสนอผ่านทางโลกออนไลน์เป็นอีกหนึ่งความรู้สึกของบริษัทเอกชนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่ซัดออกมาได้อย่างเต็มคาราเบลเลยจริงๆครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ EC a s Coffee โดยทีมข่าว EC a s ยุคนคุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของออหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับ ชุดละแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คาว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ลนยด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง INBOX พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละ อยากได้กาแฟที่เอย้กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่าหน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วกม็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ําหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกําลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะฉนั้นกาแฟ EC Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ําตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ําส้มน้ํามะพร้าวสมไม่ทุกแบบนะครับเพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขาเราทางานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคนดูแลสุขภาพความทรงจําสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได,ได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทํากิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับแล้วก็ทํากิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทาแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้ก่ววันนี้ทํากาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับ ตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นนี่ทำมันได้อะไรขึ้นมานะครับองค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ําค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทาเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัทให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียง แล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะนี่ฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง300 3 0 0อะบาท1ชุดมี12นะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็อินบ็อกซ์ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับ <c oughs> ก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับผมในวัยที่กําลังจะอายุใกล้40ปีก็ต้องบํารุงกันสักหน่อยเฮดลิ้นจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบํารุงดวงตาเฮดยามาบูชิตะเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพากินสัรอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจําให้ดีขึ้นทางเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาทป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจําหัวชิโครี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอก เห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายัางมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 ินะครับบำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายเข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทํางานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจําระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือดหัวใจนะครับทำให้ร่างกายเด่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไป รับประกันครับว่าผมทําข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟาให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายผมไม่อยากกินกาแฟาทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟาผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมีโอ้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไปเสิร์ชเนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับ ของแท้แน่นอนนะฮะอย่างที่ผมบอกไะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตามผ่องใสมากขึ้นนะครับน้าหนักผมก็ลงนะแต่ผมทําหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกําลังกายควบคุมอาหารเ,เลือกของที่มีประโยชน์เนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนคะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวนะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรืออินบ็อกซ์นะครับชุดละ390บาทเท่านั้น ขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News e a s ียุคนมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชมและจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ